สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ เพื่อนๆมีเวลาว่างตรงกันค่ะ ซึ่งเวลาแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะทุกคน เราก็เลยถือโอกาสนำเพื่อนใหม่ให้มารู้จักกับเพื่อนเก่า และในที่สุดก็กลายเป็นแก๊งของเรา มาดูกันค่ะว่าแก๊งนี้มีใครบ้าง นี่ค่ะ คุณย่าแขก หัวหน้าแก๊งของเราค่ะ นางอยู่เยอรมันมา 20 กว่าปีแล้วค่ะคุณ พวกเราก็เลยยกให้นางเป็นหัวหน้าแก๊งค่ะ คนนี้คือน้องแซน แสนขยันค่ะ นางขยันแล้วก็หาเงินเก่งมากนะคะ นี่คือน้องบลู น้องนุชสุดท้องของเราค่ะ วันนี้นางอาสาเป็นเจ้าภาพทำอาหารให้พวกเรากินค่ะ ส่วนดิฉันนั้นก็ไปทุกที่ที่มีของฟรีนะคะคุณขา <laughs> อ๋อ ยังไม่หมดค่ะ วันนี้เรามีสมาชิกใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ คือคุณวารีนั่นเอง นางมีช่องชื่อว่า วารีไลฟ์ชาแนล นางมีความรู้เรื่องพืชผักสารพัดสารพันนะคะ แวะไปดูที่ช่องของนางได้ค่ะ วันนี้คุณวารีมาถึงเป็นคนแรกนะคะ เลยได้ตำแหน่งผู้ช่วยแม่ครัวไปครอบครองค่ะ มาค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้มีอะไรให้เรากินกันเนาะ ตอนนี้อาหารก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มีขนมจีน น้ำยาป่านะคะ กินกับผักสดๆ อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะคุณ นอกจากขนมจีนแล้วก็ยังมีไก่ย่างค่ะทุกคน ถึงแม้สีสันจะไม่ค่อยสวยงาม แต่ขอบอกนะคะว่า ไก่ย่างนี่หมดก่อนอย่างอื่นเลยนะคะ และนี่ก็ของแซ่บอีกอย่างค่ะ ยำวุ้นเส้นทะเลแซ่บๆเผ็ดจี๊ดจ๊าดค่ะ แต่จานนี้ของคุณฝรั่งสามีน้องบลูเขานะคะ ของพวกเรานั้นต้องแซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจแบบนี้ค่ะ อ้อ ยังมีของหวานอีกหนึ่งอย่างคือ เค้กสตรอเบอรี่ฝีมือน้องบลูอีกเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว ลุยกันได้เลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะชีวิตของเมียฝรั่งนะคะ อยู่ไกลบ้านต่างบ้านต่างเมือง เพื่อนฝูงก็มีเท่าที่เห็นนี้แหละค่ะ การที่เราจะได้กัลยาณมิตรที่ดีในต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ขอบอก เพราะฉะนั้นถ้ามีแล้วขอให้รักษาเพื่อนดีๆเอาไว้ค่ะ เพราะเพื่อนคือยาชูใจคลายเหงาขนานเอกเลยค่ะ การที่เราได้มาพบเจอพูดคุยเม้าท์มอยทำอะไรต่ออะไรกินกัน นี่คือความสุขสุดยอดของคนที่อยู่ต่างประเทศเลยนะคะ คนอื่นจะรู้สึกแบบดิฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าดิฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆค่ะ ทุกครั้งที่ได้เจอเพื่อนก็เหมือนเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ได้เมาส์ได้คุยได้ทำอะไรสนุกๆด้วยกัน ได้แบ่งปันสารทุกข์สุขดิบของกันและกัน นี่แหละค่ะคุณค่าของคำว่าเพื่อน ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่เรามีให้กันและกัน แล้วก็ขอให้มันยั่งยืนแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งรอเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบอกเลยว่า อิ่ม อร่อย สุข สนุก มากๆนะคะ ขอบคุณที่รักกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย